กิจกรรมวันคอมมูนิตี้เดย์ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นตัวคูรูมิรุนะครับ เจ้าโปเกมอนเย็บปักถักร้อยนั่นเองนะครับ โดยคูรูมิรุนะครับ จะมาเป็นโปเกมอนเด่นในระหว่างคอมมูนิตี้เดย์เดือนตุลาคมนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม เวลาบ่ายสองจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ซึ่งคูรูมิรุจะปรากฏตัวถี่ขึ้นในธรรมชาตินะครับ และก็เพิ่มโอกาสในการเจอคูรูมิรุตัวสีแตกต่างด้วยนะครับ โดยท่าโจมตีเด่นในคอมมูนิตี้เดย์นี้นะครับ เพื่อนๆวิวัฒนาการคูรูมายุนะครับ ระหว่างที่มีอีเวนต์นะครับ หรือภายใน ห้า ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ จะได้รับฮาฮาโคโมรินะครับ ซึ่งรู้จักท่าโจมตีเร็ว Shadow Claw นะครับ ซึ่งเป็นท่าประเภทผีนะครับ ส่วนตั๋วงานวิจัยพิเศษ Community Day นะครับ ราคา สิบเก้า บาท เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้นะครับ โดยเขาก็จะมาพร้อมกับไอเทมนะครับ แล้วก็การเผชิญหน้ากับคูรูมิรุเพิ่มเติมด้วยนะครับใน quest โบนัสอีเวนต์นะครับสำหรับ Community Day คูรูมิรุนะครับ ก็คือระยะทางฟักไข่นะครับเหลือเพียง หนึ่งส่วนสี่ เท่านะครับ เมื่อวางไข่ในเครื่องฟักไข่ระหว่างช่วงเวลาอีเวนต์นะครับ แล้วก็เป็นโบนัสอื่นๆที่มาใน Community Day แบบปกติ ก็คือลูกอม สอง เท่าจากการจับโปเกมอน โอกาสได้รับลูกอม เอ็กซ์ แอล นะครับ สอง เท่าสำหรับเทรนเนอร์เลเวล สามสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ อุปกรณ์ปล่อยรัวน้ำหอมยกเว้นน้ำหอมรายวันเนี่ยใช้ได้ สาม ชั่วโมงนะครับ ถ่าย snapshot ห้า ครั้งนะครับ เพื่อเผชิญหน้ากับคูรูมิรุนะครับ และแลกเปลี่ยนแบบพิเศษเพิ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็น สอง ครั้งในวันนั้นนะครับ แล้วก็ Stardust ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับ น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ งานวิจัยภาคสนามนะครับ โดยจะเป็น quest ให้เพื่อนๆจับคูรูมิรุเพื่อรับรางวัลนะครับ เช่น Stardust Super Ball แล้วก็การเผชิญหน้ากับคูรูมิรุเพิ่มเติมด้วยนะครับ โบนัสตีบอสหลัง Community Day นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มนะครับ เพื่อนๆจะได้เผชิญหน้ากับการตีบอส สี่ ดาวนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าคูรูมายุนะครับ ร่างวิวัฒนาการของเจ้าคูรูมิรุนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆตีบอสตัวนี้สำเร็จนะครับ ก็จะได้รับการเผชิญหน้ากับคูรูมายุนะครับ ให้เราได้จับกันนะครับ และเมื่อเพื่อนๆจับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับโบนัสนะครับที่คูรูมิรุจะปรากฏตัวเพิ่มเติมนะครับ รอบๆยิมที่มีการตีบอสเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งเจ้าคูรูมิรุนี้นะครับ ที่ปรากฏใต้สถานการณ์โบนัสนี้นะครับ จะมีโอกาสเป็นสีแตกต่างเช่นเดียวกับตัวที่ปรากฏในช่วงอีเวนต์ สาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับ สายประกวดก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะจะมีงานโชว์ตัวสาวโปเกสต็อปนะครับ ที่จะเป็นทีมของ Community Day คูรูมิรุด้วยนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับ ปล่อยมาตอนกลางเดือนกันยาพอดีเลยนะครับ ดึกๆดื่นๆก็ปล่อยมาเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะคาดเดาได้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นเจ้าคูรูมิรุนะครับ เพราะว่า spoil เนี่ยบอกว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ทุกคนโชคดีนะครับ กับ Community Day ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ได้โปเกมอนตัวดีๆ อย่างเจ้าคูรูมิรุนะครับ เอาไปใช้งานกันทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ